ม้าสีหมอกมาแล้วนะคะ แล้วก็ตามต่อกันนะคะ ม้าสีหมอกงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ งวดนี้เขาให้ตรงวงกลมมานะคะ คือเด่นก็คือสี่นะคะ มีเด่นสี่กับเจ็ดนะคะ วิ่งบนก็คือสี่นะคะ สองตัวจะมีสี่สาม สี่หก เจ็ดสาม เจ็ดหก นี่คือบนนะคะ ส่วนล่างนะคะ เขาให้ วิ่งล่างก็คือศูนย์นะคะ มีเด่นก็คือศูนย์กับแปดนะคะ สองตัวจะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ แปดหนึ่ง กับแปดสี่นะคะ ท่านใดที่เป็น แฟนของม้าสีหมอกงวดนี้ก็ต้องลุ้นต่อนะคะว่า จะปังหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ